อู้ แรงจัดไม่อยากไปไหนเลยครับ รถแถวนี้มันแรงเกินผมไม่อยากไปไหนเลย อืม อืม วู้ฮู้ ฮู้ อ่า อ่าอู้อันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้ครับนี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้ อะ หม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้ครับ อยากให้ เอฟ ซี ดูครับเอ้า เอ้าแรงจริงๆแรงจริงๆ เออ เอา ฮู้ เออ โอ้ใช่ทีมงานผมมาวิ่งด้วยนี่คงไม่สู้ครับ เออ โอ้ เออ อ๋ออุ้ยไม่ยอมครับไม่ยอมเออ เออ ไอ้โอ้โอ้โอ้ไม่ยอมครับ โอ้เอาจนได้ครับ โอ้เอา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ก็แรงเลยยกนิ้วให้เลยครับสุดยอดครับสุดยอด นี่ไส้ในสองสี่ศูนย์ไปแล้ว นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้ครับพี่น้อง แรงไม่แรง เอา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบาลูกพี่ โอ้ โอ้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ้ยดินติดกระบะเต็มเลยลูกพี่เอ้ย แกไม่เอาดินออกกันหรอ เอาไปครับ เอา อู้เหยียบใส่ โคตรแห้งเลยวะระดุง โอ้ต้องออกแล้วแหละสมอตัวนี้ครับ ฮะ
ไม่ต้องแรงขนาดนี้เลย
แรงต้องแรงขนาดนี้เลยเดี๋ยวให้คารูมาวิ่งด้วยครับ ตัวแรงมากแรงมาก น่าซื้อครับรุ่นนี้ครับ
แรงไม่แรงดูเจ๋งเขาตรงนั้นน่ะ
ฮะ อ่า มันเป็นไล่มันเป็นไล่
ก็ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ โอ้แรงจริงๆครับนายกไปใส่เครื่องน้ำกรีนยังเลยอู้ชนกันชนกันชนกันอู้อู้อู้ถึงครับมีทั้งสิบล้อทั้งหกล้อ ผมวิ่งตามจะไม่ทันแล้วนะ ผมแรงเกินไป แรงจริงๆครับ ผมชอบมากเลย โอ้ โอ้โห แรงจัดแรงจัด เออ โอ้ทางเริ่มแข็งแล้วครับ เออ เล่นพายากนี่ต้องยกให้แกเลย มีแต่คันแห้งๆ ไปแล้วครับ บ่อนี้ครับ ไม่แรงอยู่ยากครับ ไปไม่ถึงสักที ไม่มีใครไปทิ้งครับถ้าไม่แรงครับ เอามาดูสองสี่ศูนย์ของเราบ้าง <laughs> โอ้โหคันนี้ผมชอบมาก คันนี้ผมชอบมาก เอามา สับเกียร์หนึ่งมาเลยลูกพี่ นี่ครับยัดไส้สองสี่ศูนย์ครับคันนี้ อู้ อู้ มาแล้วเหยียบมาแล้ว คือแห้งขนาดวะโอ้โอ้ โอ้ โอ้โห นี่ครับไม่แรงไม่ใช่แกครับไป เออ โอ้ เอา โอ้ โอ้ โอ้ถอยไปใหม่เว้ย แกถอยไปสุดเลย ฮะ ฮะตั้งลำไหมตั้งลำไหมเออตั้งตั้งลำใหม่ครับ แกต้องตั้งลำใหม่นะ
เฮ้ยไม่ใช่ตั้งลำเขาเปลี่ยนเลน
อ๋อเปลี่ยนเลนบ่ เปลี่ยนเลนหรือตั้งลำ เอา
เดี๋ยวดูครับมาลุ้นกัน
อ่ะเปลี่ยนเลนครับเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนใหม่นะฮะโอ้ ยร็อกกี้มันแรงจริงๆครับ เอา เออเออ โอ้ โอ้ เออ เราหวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆนะฮะ โอ้ โอ้ อันนี้เปลี่ยนเป็นเสื้อเผาฮีโน่แล้วครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวครับ เออ อู้อู้อู้ โอ้ ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดหรือจะบินนะฮะ เปลี่ยนเป็นของฮีโน่เรียบร้อย เออโอ้โห โอ้โห โกรธแรงเลยวะสุดยอดเลยโอ้โอ้ โหดมากโหดมากอืม โอ้ระวังระวังระวังกันด้วยครับ อือหือ กูชอบมาก ผมเนี่ยชอบมาก เอาเทเลยครับ <laughs> ไม่ดิ้นเละเยอะแล้ว เอฟ ซี คือเก่า เอฟ ซี คือเก่า เอาโว้ เออ โดดดงโดดดง โอ้ ชอบมาก ชอบมากชอบมาก โอ้แรงมากเลย โอ้แรงจริงๆพี่เอ้ย
เลยครับ
แรงเนาะ
ครับแรงอยู่ไม่ได้ครับ
ยังไม่แรงอยู่ไม่ได้เนาะ
ครับผม
โอ้ ชอบมาก ไม่แรงอยู่ไม่ได้ โอ้โห
คือสายแรง
โหดจริงๆครับ เออ นี่ฮะ เออ โอ้โห โอเค เฟืองอะไรเนี่ย
แปด แปดสามแปดสามหนึ่งมั้งครับ
แปดสามหนึ่ง
แปดสาม แปดสาม น่าจะใช่นะครับ มันแกจำไม่ได้นะใส่นานแล้ว
ใช่เหรอ
อันนี้ช่องไหนครับ
แซมวิ่งครับ
อามี่
แซมวิ่งแซมวิ่ง
แซมมี่
แซมวิ่ง แซมวิ่งแซมวิ่ง
แซมมี่
แซมวิ่ง วิ่งอ่ะ
วิ่ง
วิ่ง
อ๋อแซมมี่
แซมวิ่ง
ยูทูบ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จัดไปเลยอยากเห็นรถแรงๆอ่ะ ทำไมมันแรงยังเลย คู่ นี่คู่หูเขามาแล้ว นี่ชอบคันนี้
แต่คันนี้แรงไหมแซม
แรง อันนี้ก็แรง
แต่ว่าเซมเขาดูมันรู้ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไปขึ้นทางไหนเนี่ย ขึ้นทางนู้นผมไปทางนู้นดีกว่า ชอบดูคันแรงๆครับคันไหนแรงๆนี่ชอบดูมาก ไปแล้วไปแล้วเว้ยอุ้ยเดี๋ยวหลบ หลบพี่จอนเดียก่อน คู่มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง คู่ เอา หม้อก๋วยเตี๋ยวของแท้เออ เออ โอ้ แรงจัด แรงจัดแรงจริงครับ โอ้โห ล้อไม่หยุดหมุนนี่ไม่ใช่แกครับ เดี๋ยวเรา ต้องได้เจอกันบ่อยๆแน่นอน ผมจะปั้นลูกพี่เอง แรงแบบนี้ผมชอบเออ เออเออ อืม <coughs> แกชอบไม่ยอมแพ้ครับ ผมชอบมากเลย คนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ อืม อื ม อืม ไม่ต้องใช้รถไถเลยครับ คิดซะว่าทีมงานนี้ไม่มีรถไถครับ โอ้ โห คิดเอาเองครับไม่ต้องมีรถไถครับ <laughs> ชอบมาก ไปดูครั้งนี้หน่อยโอ้โอ้โอ้ โอ้ คิดเอาซะว่าไม่มีรถไถครับ แรงไม่แรงด้วยดูตรงแคบก็รู้ครับ อือหือ อือหือ รถไถเพิ่งมาครับ <laughs> อยู่ยากจริงๆไม่แรงนี่อยู่ยากจริงๆอยู่ไม่ได้ครับ แถวนี้แม่งเถื่อน เอาโอ้ โอ้ โอ้ เอา เอา <laughs> มันไปใส่นั่นมันไปใส่ โอ้โหแกไปตีไหน โอ้ เอา เปลี่ยนลายบ้างครับ เปลี่ยนลายจมบ้างเอาใครจะจม เปลี่ยนลายบ้างโอ้โห สุดยอด ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ แถวนี้แม่งเถื่อน เถื่อนจริง โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ควันนะโอ้โอ้ โอ้ ดำลงก่อนลูกพี่เอ้ยดำลงก่อนดำมันขับอู้ อู้ อู้ ดำลงก่อน แกจัดหนักจัดเต็มให้ดูเลยครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วเปิดอาลาดแล้วครับ อ๋อนี่ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ